พลตำรวจโทคำรณวิทย์ทูปกระจ่างผู้บัญชาการตำรวจนครบาลกล่าวนะคะว่าขณะนี้รอเพียงผลการตรวจสอบข้อเท็จจริงกรณีพันตำรวจโทปันพจน์นามเมืองสารวัตรป้องกันและปราบปรามสถานีตำรวจนครบาลทองหล่อที่นำตัวนายสุเทพหอมอุบลพ่อบ้านของครอบครัวอยู่วิทยาออกมารับผิดแทนนายวรยุทธ์บูบอยู่วิทยาผู้ต้องหาที่ขับรถเฟอร์รารี่พุ่งชนดาบตำรวจวิเชียรกลั่นประเสริฐผู้บังคับหมู่งานป้องกันและปราบปรามเสียชีวิตขณะที่ขี่รถจักรยานยนต์สายตรวจตรวจในพื้นที่ โดยเตรียมพิจารณาโทษสูงสุดนะคะคือไล่ออกจากราชการและตั้งกรรมการสอบสวนวินัยร้ายแรงและอาญาเพราะถือเป็นการกระทำผิดต่อวินัยตำรวจที่ไม่จับผู้ต้องหาแล้วยังนำแพะมามอบตัวแทนผู้ต้องหาด้วย นอกจากนี้ยังพบว่าในขณะที่นำกำลังตำรวจเข้าจับกุมผู้ต้องหาตัวจริงที่หน้าบ้านของผู้ต้องหาภายในซอยสุขุมวิท ห้าสิบสาม พันตำรวจโทปันพจน์ก็ยังอยู่ภายในบ้านหลังดังกล่าวและช่วยวางแผนรับมือกับคดีด้วยทั้งๆที่เป็นผู้บัญชาผู้บังคับบัญชาของดาบตำรวจวิเชียรผู้ต้องผู้ตายโดยตรงแต่กลับให้การช่วยเหลือผู้ต้องหาทั้งนี้ยอมรับนะคะว่ามีโทรศัพท์จากผู้ใหญ่โทรศัพท์มาวิ่งเต้นในกรณีนี้แต่ยืนยันว่าจะพิจารณาโทษอย่างตรงไปตรงมาเพราะไม่ต้องการให้กรณีนี้เป็นตัวอย่างแก่ผู้อื่นรวมทั้งจะรอผลการตรวจสอบข้อเท็จจริงจากตำรวจในสถานีตำรวจนครบาลทองหล่ออีกครั้งว่ามีการสอบสวนอย่างตรงไปตรงมาหรือไม่ค่ะ
ผมบอกไงเรายกตัวอย่างประชาชนเป็นตัวอย่าง ถูกไหมนี่ตำรวจด้วยกันโรงพักเดียวกัน นะถูกรถชนตายลากไปสองร้อยคุณเออคุณสนิทสนมผมไม่ว่าคนเรามีพรรคมีพวกแต่มันต้องแยกแยะ นะมันต้องแยกแยะ
ผู้บัญชาการตำรวจนครบาลยืนยันว่าตำรวจจะดำเนินคดีกับนายวรยุทธ์ผู้ต้องหาอย่างตรงไปตรงมาและไม่มีมวยล้มอย่างแน่นอนแม้ผู้ต้องหาจะเป็นทายาทตระกูลดังก็ตาม ด้านหัวหน้าพนักงานสอบสวนกล่าวนะคะว่าภาพจากกล้องวงจรปิดในบริเวณที่เกิดเหตุเห็นได้อย่างชัดเจนว่านายวรยุทธ์ขับรถด้วยความเร็วสูงแต่ยังไม่เห็นภาพขณะพุ่งชนซึ่งจากข้อมูลขณะนี้ยืนยันได้ว่านายวรยุทธ์ขับรถพุ่งชนท้ายรถจักรยานยนต์ของดาบตำรวจวิเชียร นอกจากนี้ก็เตรียมที่จะพิจารณาคำให้การจากประจักษ์พยานพยานวัตถุและผลการตรวจพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์ก่อนที่จะพิจารณาตั้งข้อหาจงใจและเจตนากับนายวรยุทธ์เพิ่มเติมหรือไม่จากกรณีชนแล้วลากศพไปเกือบ สองร้อย เมตร เบื้องต้นนะคะได้ตั้งข้อหาให้การเท็จกับนายสุเมธแพะที่ออกมามอบตัวตอนแรกส่วนนายวรยุทธ์นั้นตั้งข้อหาขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายหลบหนีไม่แจ้งเหตุแก่เจ้าพนักงานและไม่หยุดให้ความช่วยเหลือคู่กรณี
ความเร็วสูงนะฮะเดี๋ยวคงต้องให้ผู้ชำนาญดูอีกทีเพราะว่าเราได้ภาพขณะที่ทางผู้ตายขับขี่ผ่านกล้องแล้วก็ภาพขณะที่ ผู้ต้องหาเนี่ยขับมาด้วยความเร็วสูงผ่านไปที่กล้องก็เดี๋ยวคงต้องใช้หลักการทางด้านวิทยาศาสตร์มาพิสูจน์ครับ
ด้านรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลคาดการณ์นะคะว่าพนักงานสอบสวนจะสามารถสรุปสำนวนคดีได้ในไม่ช้านี้ เพราะหลังจากที่เกิดเหตุได้เร่งสอบปากคำประจักษ์พยานและรวบรวมพยานหลักฐานไปแล้ว ขณะนี้รอเพียงผลตรวจเลือดนายวรยุทธ์และผลการตรวจพิสูจน์ทางนิติวิทยาศาสตร์ โดยยืนยันค่ะว่าจะทำคดีนี้อย่างตรงไปตรงมาไม่มีการช่วยเหลืออย่างแน่นอน